สวัสดีครับ DKS Around ผมเบิร์ดดิสโตชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ ข่าวแรกนะฮะจะเป็นข่าวใหญ่ที่น่าตกใจที่สุดในช่วงที่ผ่านมานี้เลยนะครับสำหรับข่าวนี้นะฮะเพราะตอนนี้ทาง อี เอ นะครับได้มีคำสั่งให้ทีมงานค่าย Maxis นะครับที่อยู่ในเมืองของ Emeryville และแคลิฟอร์เนียนะครับที่เป็นสตูดิโอหลักนั้นต้องปิดตัวลงแล้วนะครับโดยข่าวนี้ได้รับการยืนยันจากทาง อี เอ แล้วนะครับซึ่งพวกเขาได้บอกว่าวันนี้พวกเราได้ตัดสินใจแล้วว่าจะให้สตูดิโอของพวกเราใน Redwood Shores Salt Lake City Helsinki และเมลบอร์นนะฮะเป็นผู้ดูแลแฟรนไชส์เกมของ Maxis ต่อนะฮะซึ่งพวกเราก็ขอยืนยันว่าได้ปิดสตูดิโอ Maxis ไปแล้วและพวกเราจะยังคอยดูแลและสนับสนุนเกมอย่าง SimCity และ The Sims อยู่เช่นเดิมนะครับและในส่วนของพนักงานที่ถูก lay off นั้นพวกเราก็จะรับผิดชอบในการหาตำแหน่งงานใหม่ให้นะครับส่วนถ้าใครที่จะออกนะครับพวกเราก็จะช่วยเหลือเท่าที่จะสามารถทำได้นะฮะซึ่งข่าวนี้ก็นับว่าน่าเสียดายที่อดีตทีมงานที่ยิ่งใหญ่ต้องมาปิดตัวลงนะครับซึ่งในปี สองพันสิบสาม พวกเขาก็ต้องเจอปัญหากับนานานับประการนะฮะจากเกม SimCity ที่มีปัญหาหลายอย่างในตัวเกมมากมายนั่นเองนะฮะ ข่าวต่อไปนะฮะและแล้วก็เปิดเผยกันเสียทีนะฮะสำหรับวันวางจำหน่ายของเกมสายลับสุดอลังของค่ายโคนามินะครับอย่าง Metal Gear Solid V นะฮะ The Phantom Pain ที่ก่อนหน้านี้มีวันวางจำหน่ายหลุดออกมาในวิดีโอจากเว็บไซต์ ไอ จี เอ็น ดอท คอม ว่าตัวเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ หนึ่ง กันยายนปีนี้อย่างแน่นอนบนเครื่อง Next Gen Console นะฮะอย่าง พี เอส สี่ และ Xbox One นะครับส่วนบนระบบ พี ซี นั้นจะอยู่ในวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับเพื่อขัดเกลาให้ตัวเกมสามารถรันได้อย่างลื่นไหลนั่นเองนะฮะซึ่งตัวเกมจะมีของแถมให้กับผู้ที่สั่งจองล่วงหน้ามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนที่สำหรับโหมดออนไลน์นะครับและไอเทมอีกเพียบนะครับซึ่งพร้อมกันนี้ทาง Sony นะครับก็เตรียมวางจำหน่ายเครื่อง PlayStation สี่ ลายพิเศษสีแดงทองนะครับพร้อมกับตัวเกมอีกด้วยนะฮะใครที่รอคอยเกมนี้กันอยู่นะครับก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับกลางปีนี้แน่นอนครับผม ข่าวต่อไปนะครับใครที่ชื่นชอบเกมเดินยิงสุดคลาสสิกอย่าง Wolfenstein นะฮะก็เตรียมตัวเฮกันได้เลยครับเพราะตอนนี้ทาง Bethesda นะฮะและ Machine Games เตรียมเข็นภาคใหม่ของเกมนี้มาให้เล่นกันในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วครับในชื่อภาคว่า The Old Blood นั่นเองนะครับซึ่งคราวนี้คุณจะยังได้รับบทเป็นนายทหารเลือดร้อนอย่าง บี เจ Blazkowicz คนเดิมนะฮะและตัวเกมจะดำเนินเรื่องในช่วงก่อนที่ภาค The Order จะเริ่มต้นขึ้นนะครับและผู้เล่นจะต้องเข้าไปตะลุยในปราสาทของ Wolfenstein นะฮะเพื่อปราบพวกนาซีให้เกลี้ยงเหมือนเคยนะครับโดยตัวเกมนั้นจะวางจำหน่ายในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้นะฮะพร้อมกันทุกระบบทั้ง พี ซี และคอนโซลครับผม ข่าวต่อไปนะฮะเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับแฟนเกมแนว music game นะฮะจากฝั่งตะวันตกอย่าง Rock Band นะฮะที่หายกันไปนานมากนะครับคราวนี้เราก็ได้เห็นภาคต่อกันเสียทีนะฮะซึ่งคราวนี้ทางทีมพัฒนาภาคใหม่บอกว่าตัวเกมจะมีเพลงให้เลือกเล่นมากมายที่อยู่ในภาคเก่าและยังมีเพลงใหม่รวมกันถึง สอง พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เพลงกันเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นตัวเกมยังสนับสนุนอุปกรณ์รุ่นเก่านะครับที่เคยวางจำหน่ายในสมัยเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ และ PlayStation สาม นะฮะแบบครบถ้วนอีกด้วยนะฮะซึ่งพวกเขาบอกว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะวางจำหน่ายเกมภาคต่อแบบรายปีนะครับแต่จะอัปเดตตัวเกมให้มีเพลงใหม่ๆให้กับคนที่ซื้อเกมไปทีหลังจะได้ไม่ต้องมาไล่ซื้อภาคใหม่กันอีกนะครับแล้วก็เล่นได้ตลอดไปนะครับซึ่งนับว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากครับผม ข่าวปิดท้ายนะฮะแม้สุดท้ายในงาน จี ดี ซี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาเราจะยังไม่ได้เห็นข่าวหรืออะไรที่เกี่ยวกับเกม Half-Life สาม แม้แต่น้อยนะฮะนอกจากการโชว์ศักยภาพของระบบ วี อาร์ และ Steam Box ที่ทาง Valve เป็นผู้พัฒนานะครับแต่ดูเหมือนว่าความหวังที่เราจะได้เห็น Half-Life สาม นั้นก็ยังไม่ดับสูญซะทีเดียวนะเพราะหนึ่งในทีมโปรแกรมเมอร์ของ Valve นะครับอย่าง Jeff Barnett นะครับก็ให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์ Kotaku ว่าพวกเราไม่เคยบอกว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นใช่มันเกิดขึ้นได้แต่เรายังบอกเวลาที่แน่นอนไม่ได้ซึ่งทรัพยากรที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราก็คือเวลาและพวกเราก็ไม่มีเวลาพอที่จะจัดการมันให้เกิดขึ้นได้ในตอนนี้นะครับและมันอาจจะเกิดขึ้นในเครื่องเล่น วี อาร์ ของพวกเราก็ได้นะครับซึ่งจากบทสัมภาษณ์นี้นะครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปยาวๆอีกเช่นเคยครับผมเอาละครับก็หมดแล้วนะฮะสำหรับข่าวสารที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS Half-Life สอง นะฮะเคยมีกำหนดการวางจำหน่ายในปี สองพันสาม นะฮะแต่เนื่องจาก source code ของเกมนะฮะถูกแฮกเกอร์ขโมยไปเสียก่อนนะครับซึ่งข้อมูลของเกมที่ถูกขโมยไปถูกปล่อยในเว็บไซต์ torrent หลายแห่งนะฮะก่อนที่ทาง เอฟ บี ไอ นะครับจะตามจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาได้นะครับและวางจำหน่ายตัวเกมเวอร์ชันสมบูรณ์ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ ครับ